สวัสดีค่ะ
ใจ สบายดีทุกท่าน เอฟ ซี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มาถึงวินาทีสำคัญนะครับผม
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะเนาะ
เดี๋ยวเราจะยกเสามาเรียงไว้นะครับ เอฟ ซี อ่าเรียงไว้ก่อนนะตั้งหกหลุมนะครับผมไป
ก็จะไปยกเสามา
ครับท่านเราจะมายกเสานะ
รอเจ้าอ่ะ
ตั้งนะทุกคนนะแต่ว่า
อ่าครับผมเรียงเพราะว่าหลุมหลุมเสาเอกเสาเอกตรงนี้จะยกตั้งเลย
เรียงเอาไว้ก่อน จะยกไหวกันหรือเปล่านะพี่น้อง
อ่าไป
เนื่องจาก
เอาเอาเลยเอา
คนเราอาจจะไม่พอ
นี่พิเศษบนพิเศษดีเลย อ่า
นะ
อันนี้พิเศษใครไปมือเขาอุ้มอุ้มเลย
เลย
อุ้มมาอุ้มเลยไม่ต้อง
อุ้มเอาเลยบ่
โอ้
ยกไหวหรือเปล่า
ได้เวลาเรื่องงานยามดีเลย เอฟ ซี
เขาไปทางโน้นทางนี้
นะท่านผู้ชม
อ่ามา มาปอน
ฮะ
มาเจ้
ปอนก็มา ปอนก็มาบ่
ไม่ไป
โอ้ยปอนมาไม่ไหวเลย
เฮ้ย ยกกระสอบข้าวยังไม่หายเหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยว
เหรอ
แล้วเนี่ย
ปอนไปยกกระสอบข้าวมาบ่
เดี๋ยวมาเลย่โอ้ย
ใช ยกกระสอบข้าวตากข้าวมา
ไป
โอ้ย
ฮะเบาๆเองบ่
เจ้าอย่าซ่าอะไรแต่นายเจ้านะ
อืม
เบาเองบ่
บอกเลย
ลุมนี้บ่ลุมนี้บ่
ตั้งตั้งตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยลงเลย
เสาเอกค่ะทุกคน
เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 หนูหนูไม่
เอ๊ะนี่ เอาตามมันเอาละลงให้ดูเลย
คุณพ่อก็มาช่วยด้วย
เอาน้องน้องน้องเออเออ
คุณพ่อเหี่ยวนะ
เยอะนะคุณเอา
เฮ้ยยกกันนู่น
อืมเอาเอา
เพื่ออะไร
เอาจับได้จับได้
เออคำคุณ
อืม
อ่า ดีดีดี
คำคูณลำรวย
หูเว้ย
ดีดีมีแห้งอ่ะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อบาด
คำคุณคำคุณ
อืม
นี้เอาเอาคำขึ้น
หูว่าเบิ้งหูเบิ้งเลียมันกอบอก โอ้ยพี่นะเสาแรกก็
เออเบิ่งเหลี่ยมมันดีๆเด้อ
กวาดกวาดหินออก
เวลาตอนนี้เก้าโมงเก้าเก้าสิบเก้านาที
เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก้าโมงเก้าสิบเก้าก็มี
เก้าโมง
ครบหมด
เอ่อ
สี่สิบ
งาม
อันนี้ครับพี่
อ๋อมันมันมีหูมันต้องไม่ต้องสว่านพลิกหรอก
อ่ากันยังมันหู
เออแต่เอาเบิ่งดีๆ
เอาให้มันถูกท่าก่อนมันมีหูมันอยู่
เออได้ไปลอง เออใส่หูเลย เอาหัว
นี่ดิ
นี่นี่นี่
เออ
ถูกแล้วล่ะ
ได้นะเนี่ยได้แนวแต่
เออเอา
ดู
ตรงกลาง
โอเคแล้วมายกแล้วเขาจะไปซุกมัน
เอาตั้งนี้
พอแล้ว
คำคูณคำคูณพอเอ้ย
เอา
ดีไม่แห้งนะ
เอ๊ะเอา
มีแต่ไหลมาเท่มาได้ป่ะ
ไปไปไปมาค้ำแล้วอยู่หัน
ไปเอายกเลยยกยกมาเลยตั้งเลย
ยกมาเลยนี่
ยกตั้งแล้วเนาะ
เอาลุกเบิ้งเบิ้งเสากัน
ยกตั้งเอาไว้ก่อนนะเนาะ
เดี๋ยวบอกกันก่อน
ดูดูเสา
เสาเอก
เสากันเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ดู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 มันดิ
กลับมาไม่ทัน
เสา
โอ้ปอนเขาไปหาหน่อไม้ฉันจะไปหาน้ำเขา
อืมไปเลย
ดูดีๆนะช่างดูรูมันดีๆนะช่าง
เอาเนี่ยเนี่ยไป
อ่ะ
ไปไป
ห้าต้น
ว้าว
พูดหลายคนนี่มันดีเนาะ
ดีเนี่ยลุมจะแกยังเด้อ
นี่บอก
เออเรือคณะไปคณะกี่กันเนาะ
ยกไหนก็ได้
ไปคณะเลยคณะเลยนู่นเลย
หน้าบอก
ระวัง
หน้าไหน
ลื่นแบบที่
เออ
นู่นบอก
เออ
แห่นะ
หัวคอยนั้นไม่เกิบหรือไหม
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอาไหน
นี่นี่นี่
เอานี่บอก
เออมัน
เปลี่ยนใจดูเถอะละ
บ่มีหูตรงกลาง เลยเออ
โอ๊ย
เออ
พี่คนเดียวเบาโซ่ก็ได้
เดี๋ยว
อืม
ไม่รู้อ่ะดูอยู่วันนี้
เดี๋ยวเช็ครู
อืม
นี่บอกถูกแล้วป่ะนี่
ไม่รู้มันดูนี่รู้นี่
อ่าโอเคเดี๋ยวหน่อยนึง
เดี๋ยวมันไม่ได้เจาะ
โอเค
เออ
อ่ะเดี๋ยวค่อยวัดระดับอีกทีนึง
สองต้นแล้วครับ
เออ
อีก
โอ้หนักนะ
สี่
เห็นเห็นหรือเปล่ากล้องเช็คดู
เห็นเราดูให้แล้ว
โอ้บ้านพอดีสวยบ้านเลยว่ะ
สวยเนาะ
พอดีสวย
อ่ะสองเสาพอแล้วนะ
นะครับ
เอาวันละเสา วันละสองเสา
โอ้ยอย่ามาติงตองตะไนเจ้านี่เลอะเทอะ
ดูรูมาดูรูมา
ผ่านเลย ไม่ใช่ของขาด ได้หูหูนี่แหละนี่บ่ เนาะ
นี่นี่ใต้ข้าง
อ่ะ มีหูขาดเลย
เอาเอาต้นนี้ก่อนก็ได้
ฮะ ไป มีมีมีหูน่ะ มีหูเดียวอ่ะ อันนี้นี่นี่น้ำนี่ นี่นี่เราเป็น ไม่ชอบวะเราบอกนี่บอกมานี่ แล้วบอกมานี่ เออ
นี่นี่นี่รูเสาตัวนี้นี่
ดู
ตามมุมนี่แหละ
มันได้นาเดียวแหละคือสองนาคือสองนาไม่ได้ ฟังรถฟัง ไม่ได้
เจาะเพิ่มเอา ไม่ได้จริงๆก็ค่อยเจาะเพิ่มเอา
อะไรเหรอ
ฮารู
ได้ไม่ได้ได้ครั้งนึงครั้งนี้มันไม่ได้ นะ
มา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 
โอ๊ย
เอารูไหน
แกแกแก
ระวังตกหลุมนะ แต่ละหลุมหลุมใหญ่มากเลย
มา
ก้าวไปเข้าห้องน้ำอยู่วัดนะ
ไหนหันไปทางไหนนี่บอก ถูกกูบอก
เออ
ก็อัน
ถูกแล้วนี่แหละ
คน ขึ้นมามันโยกเยก
เอาซ้ายซ้ายบ่
อ๋อ
เออ
โอเคแล้วไป
ไปเฮ้ยลงก่อนลงหัวเลย
ได้ได้ ไม่มีใครไปโดน
เดี๋ยว
ไปโดนล้ม ไม่ล้มหรอก
โอ้สูงตั้งง่ายอยู่นะไม่ใช่เล็กๆนะครับผม
อีกสามต้นสุดท้าย
กินได้เลย
เอาเลยเนาะ
สว่านมันมีอยู่
ตัวไหนลุมไหน
ไปทางมุม
ไกลๆน้องก่อนบ่
ตอนสุดท้ายรอโกไลก่อน เดี๋ยวโกไลไม่มีคลิป
มาป่ะเดี๋ยว นะ มาทำทำทำดินนะดินอะไร เออครับ เออ
ไปทางไหน
เดี๋ยวนะโย โอ้ย
ทางไหนหมุนทางไหน
เอาก็เอาตะเทียมนะ
เอ้ย
หมุนอีกเออ
นี่
นี่วะ
เออ เออได้เปลี่ยนนี่นี่ไม่นะเดี๋ยวเลยผ่านถูกต้อง
สายลงมามันก็ยกเยกเสร็จ
เลย ตายบ่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้มั้ง
มันจะล้มไง
อันเดฟืนเจาะดอกไว้
ไม่ล้มหรอกไป
จะดีด้วย
เออได้อยู่
ลมอาจจะแรงก็ได้
มีลม
ไป
สองเสาสุดท้าย
เอาไปที่เสาเหรอ ไปที่เดียวสองเสาเลยเนาะ
ทีเดียวสองแล้วบ่
เดี๋ยวโอเค โอ้ย ไม่เราจะบายสู้หมดเลย
หลุมนี้แล้วบ่ใกล้ๆแล้วบ่
เออคนนี้คนนี้คนนี้กัน หมูมือ เอามือสู้เอา เออ
ลมได้ไหมนี่นะ
คุณเล็กแรก เออเออคนนี้ หมุนหางหน่อย เอาไม้ไม้ละหน่อยไม้ครับ จับดีนะ เอา ถอยเดี๋ยว เฮ้ยถึงก็นั่นแหละ
เอาหมดแล้วไม่รับกูว่าก่อนแล้วเสาหนึ่ง
มาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวกูว่ามี ตะปูอยู่
อ่าอ่าอ่า
มันเร่งออกมันจะได้ต่อเนื่องไง
น้ำนะท่านผู้ชม
ถูกไหม สู้ไป เร็วเร็ว
น่าจะไปไอแข่งพายเรือสักหน่อยนะปีนี้
เออ ไปดิยิ่งไฟเรือนี่
หนักละเสานี่
แข่งพายเรือ
แพ้ทุกเสื้อโลดบอล
เหรอ
<laughs>
พายไม่เท่ากับพายไม่ไอ้นี่กันใช่ไหม
อืม
คนไวให้ไปพายข้างหน้าไงพี่บ่าวอะไรเงี้ย
ไหนมา ทำไป โอ้ได้นี่ป่ะ
เสื้อเฮาโลดละ
โอ้เสียดูตั้งงานนะดูตั้งงานนะครับผม
บัวสนะดอกแพ้เขา
เราถือว่าพอดี
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
เออโอ้ช่วยกันช่วยกัน
โอ้เป็นบ้านที่หลังไม่เล็กไม่ใหญ่
อ่าคำพูดอยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็น
คำคูณคำ
หลังใหญ่
เป็นสุข
คูณอยู่ดีมีแห้งแล้วคนเฮ็ดก็อยู่ดีมีแห้งคนอยู่ก็อยู่ดีมีแห้ง
นะนี่ไม่เล็ก
เอฟ ซี ก็อยู่ดีมีแห้งครับผม
อยู่วะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็อยู่ดีมีแห้งนะครับผม
ในเสาหน้าเหลี่ยมมันเป็นไง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่า
สิ่งใดก็ได้สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ
รูอยู่ไหนนี่
นี้นะคะขอบคุณค่ะ
เออ
เออมัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ต้องหันออกไหม
มันโอเค
สวัสดีค่ะ